ได้กำหนึ่งแล้ว ได้ลูกบอลมากำหนึ่งแล้ว ลูกเปตองมาแล้ว จะชูตหรือเปล่า จะชูตแบบไหน ชูตมาแล้ว โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้มา พา FC มา เยี่ยมเยียน ผู้บ่าว ผู้บ่าวตัวน้อย ดู เอ้ย นักปาเป้านะครับ กิตติศัพท์ FC ได้รู้กันดีนะครับ เป็นใครยังไงนี่ FC น่าจะรู้จักดีนะครับ เด็กชายโพเงินครับ นักแม่นเป้า นี่ครับ นักแม่นเป้ากีฬาโอลิมปิกนะครับ แต่ตกรอบนะครับ เพราะว่าไม่โดน <laughs> ไปไหนเนาะ ไม่มาทักทายเหรอ โพเงิน ครับหน่อยเร็ว ครับหน่อยเร็ว ตอนนี้ไม่สนใจครับ ตอนนี้หาสิ่งของมาปาควาญหลายอยู่นะครับ ครับหน่อยเร็ว ครับก่อนเร็ว ดูครับ นี่ <laughs> อุ้ย เอาแล้วครับ เริ่มทักทายควาญหลายแล้วนะครับ นักแม่นเป้านะครับ นักกีฬาเปตองของเรา ตอนนี้กำลังวนหาสิ่งของนะครับ ไว้คอยปาควาญหลายนะครับ กำลังหาไม้หาค้อน <laughs> ดูว่าจะทำอะไรอีกครับ วันนี้ควานหลายไม่มีของมาให้กินเลยครับ โพเงิน ไม่มีกล้วยเลยวันนี้ เสียดายมาก ไม่มีกล้วยนะครับวันนี้ ไม่มีกล้วยก็ขอให้เป็นเพื่อนกันหน่อยได้ไหม อย่าเป็นคู่อริกันเลยนะ เรายังคุยกันได้นะ โพเงิน ดูครับ ตอนนี้กำลังหาทิศทางอยู่นะครับ เอาละครับ ตั้งเป้า ตั้งเป้า one two คอ 1 2 1 2เล็กไปครับ ก้อนเล็กไปครับ เดี๋ยวก้อนใหญ่นี้มั่ง 1 2 1 2 1 2 3 เบิบ พลาดเป้าไปนิดหนึ่ง ถึงว่าได้ตกรอบก็อย่างนี้อ่ะ ไม่โดนเป้า <laughs> ดูครับ นี่ลองใหม่ดูสิ 1 2 3ไม่โดนครับ แรงไม่ถึงฮะ เอาละสิ เอาละสิ ทำยังไงถึงจะถึง ถ้ามีไม้นี่ถึงแน่นอนนะครับ หนักมือนะ อันนี้เป็นหญ้านะครับ ก็เลยไม่ถึงควานลาย เดี๋ยวหันตูดมาแล้ว นี่ นี่ เอาหางตีแข้งตีขานะครับ นี่ นี่ ตอนนี้กำลังหลอกล่อให้ เชิญชวนให้ควานลายเข้าไปใกล้ๆนะครับ ได้กำหนึ่งแล้ว ได้ลูกบอลมากำหนึ่งแล้ว ลูกเปตองมาแล้ว จะชูดหรือเปล่า จะชูดแบบไหน ชุดมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เอาจริงเลยบ่ โอ้โห วันนี้โดนเลยนะครับ วันนี้โดนเลย โอ้ เอาแท้ตัวนี่เม ของแท้มาแล้วครับ เอา ของแท้มาแล้วครับ โดนอันนึงแล้วนะครับ ดูครับ เม็ดที่สองจะโดนหรือเปล่าครับ ไม่นะ เป็นเพื่อนกันนะเรา ไม่นะ เงิน พอเงิน บ่ให้กินกล้วยเด้อสิบอกให้ มื้อหน้าบ่เอากล้วยมาให้กินเด้อ บ่ได้กินกล้วยเด้อ สิกินบ่กล้วยน่ะ คันบ่กินก็โยนมา คันสิกินก็บ่ต้องโยน นั่น นี่ครับ อยากอยู่นะครับ ไม่กล้าโยนให้โดนนะครับ คันบ่อยากกินกล้วยแล้วโยนมานะ ระวังเด้อ มื้อหลังบ่เอากล้วยมาให้เด้อ บ่ได้กินกล้วยย้อนเด้อ นั่นแน่ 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 บ่ได้กินกล้วยเด้สิบอกให้ คันโยนมาเนี่ยบ่ได้กินกล้วยเด้อจะบอกให้ดูครับ กลัวไม่ได้กินกล้วย <laughs> เอาโยนมาเนี่ยบ่ได้กินกล้วยจะบอกให้นะ เราต้องพึ่งกันนะ เอ้ย <laughs> โอ้ เอาตีเอาตีเอาตี เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้กินกล้วยเด้อ อยู่บ้านมีกล้วยหลายอยู่เด้อ นั่นแน่ พอละมั้ง เฮ็ดไปข้างๆจังซั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวมังกรแก้วมาให้แหล้วบ่ให้กินมังกรแก้วพร้อมเด้ สิกินอีหยังเอา นั่นแน่ โอ้ย <laughs> โอ้เงิน ดูครับเอาจริงนะครับผม ดาวร้ายของเราดูทำเราไม่ได้ครับดูอาการออกแล้วนะครับอาการออก นี่ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตาม ทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผู้บ่าวน้อยนะครับโอ้โหของแท้นะครับ แหมเกือบหลบไม่ทันนะครับ FC หลบดีๆนะครับนี่ เอาจังเลยครับตอนนี้โอ้โห โดนเลยครับตอนนี้โดนเลยครับ โดนนะครับ เอาจริงนะครับผม ควานหลายต้องวิ่งหลบนะครับ ไม่งั้นโดน เต็มๆนะครับ เมื่อกี้โดนควานหลายเลยนะครับ โอ้โหสิบ่กิน กล้วยนำกันบ่ฮะ ผู้บ่าว กินกล้วยนำกันบ่ บ่อยากกล้วยบ่ ฮะลูกเพ กินกล้วยบ่ เออ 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 อย่าทะเลิง <laughs> โหนักแม่นมากนะครับ โพเงินนี่แม่นจริงๆอุ้ย โอ้โห ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โพเงิน ครับมาเร็ว แน่ <laughs> ไม่ยอมจริงๆนะครับ เนี่ยดูรู้สึกว่าจะเอา ใหญ่กว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โห โอ้โหหอบ แข็งแรงมาก สมแล้วเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับ <laughs> เอาละครับ เรามาข้างนี้มั่งครับ เอ้ย เก่งมากนะครับ นี่ รู้สึกว่าจะเก่งที่สุดเลย การปาเป้าของ นี่ครับท้าทายนะครับ ท้าทายควานหลายนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่อีกที เอาใหม่อีกที <laughs> อยู่กับตอนค่ำๆนะครับผม ตะวันตกดินแล้วนะครับ ดูครับ เล็งเป้ามาแล้วครับ วันทุกข้อ โอ้โห เต็มๆครับ ถอยเกือบไม่ทันนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเรา เผื่อเวลามีคลิปดีๆ ใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้อยู่กับนักแม่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรให้ติดตามเอาไว้นะครับผม คอยไปดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ควาญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม